สวัสดีครับทุกท่านสายวันศุกร์ก่อนเที่ยงนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการทำงานนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่านะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่คราบขี้กรุขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับองค์นี้ว่ากันง่ายๆออกมาจากกุเก็บเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นซุ้มนะครับด้านซ้ายมือผมนี่จะเบนเข้าหาองค์พระด้านในนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นสภาพคราบขี้กรุนะครับจะขึ้น เกลอะกังทั่วพื้นผิวองค์พระด้านข้างเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับแห้งแต่นวลตานะครับคราบขี้กรุ ส่วนด้านหลังนี่ในสมเด็จบางขุนพรหมนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับเนื้อหานี่ก็จะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะครับคราบขี้กรุขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหลังนี่สภาพครบเลยนะครับคราบฟองเต้าหู้คราบ ขี้กุหนังปลากระเบนคราบรอยปูไต่นี่ครบถ้วนเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชม แล้วก็ FC ทางช่องทาง YouTube นะครับที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเพจของเราไม่เน้นขายนะครับอยากให้ทุกๆท่านได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้เพื่อ เป็นการศึกษาและสะสมต่อไปนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่า เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพคราบขี้กรุนี่จะขึ้นเป็นผดเป็นเม็ดเลยนะครับเรียงตัวเป็นชั้นนะครับ สภาพเนื้อหานี่วันนะจะออกขาวอมเหลืองนะครับเนื้อหาก็จะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับจะสังเกตเห็นกากดำนะครับ เกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ พิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับ ตรงนี้จะเป็นกรุเก่า เราต้องศึกษาคราบขี้กรุให้ดีนะครับ คราบขี้กรุนี่ก็จะแห้งกังแต่ดูแล้วนวลตานะครับ เกตเห็นนะครับเนื้อหาด้านในนี่ก็จะแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยสุกนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหานี่แก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ด้านหลังจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุหนังปลากระเบนนะครับ คราบฟองเต้าหู้นะครับท่านต้องศึกษานะครับ คราบขี้กรุฟองเต้าหู้นะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุหนังปลากระเบนนี่จะขึ้นเป็นผดเลยนะครับสังเกตเห็นดูง่ายๆนะครับ พื้นผิวนี่ก็จะแก่ปูนเปลือกหอย จะแกร่งนะครับเห็นมวลสารลอยตัวพื้นผิวพระจะเห็นรอยปูตายนะครับ ด้านหลังองค์นี้ครบถ้วนเลยนะครับคราบขี้กรุ ด้านข้าง คราบขี้กรุนี่ก็จะแห้งนะครับแต่จะดูเหนอะหนึกนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นไหมครับคราบขี้กรุ ด้านหน้า สังเกตเห็นนะครับ ด้านล่าง ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ให้องค์พระเป็นตัวตัดสินนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและสะสมนะครับ อยากให้ทุกท่านไปศึกษานะครับจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่ม ก่อน inbox เข้ามานะครับเราจะสังเกตเห็นมวลสารนะครับลอยตัวอยู่บนด้านบนขององค์พระนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายกรุเก่า สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ